ทัศนัยนพคุณจะถือกำเนิดเกิดในคันธามันยากหนักหนา พ่อนาคเอ๋ยให้นาคจงฟังหมอเล่าเฉลยอภิเปรยไปตามตำรา ฟังไปเรื่อยๆนะลูกนะ เมื่อแรกอุบัติฝูงสัตว์ทั้งสิ้นจะลงมาสู่พื้นดินกล่าวถึงชั่วดีกล่าวให้ลายด้านมากันลายที่จากนรกก็มีจากสวรรค์ก็มาพอออกจากที่ เอ้ยเอ้ยนี่ ออกจากที่ก็มาเป็นผีพุ่งใต้ละมองเห็นเป็นไฟลอยอยู่บนฟ้า ส่องแสงเป็นสายพุ่งไฟมาแล้วท่านก็กล่าวไว้ว่ามีกำหนดเจ็ดวัน ต่อจากนั้นมา เง เอ ต่อจากนั้นมาละมักคาพันลองเพื่อนเขาท้องน้องขออาศัยอยู่นั้นเข้ามาใหม่ๆพอได้เจ็ดวันแล้วก็เคลื่อนเข้าคันของพระมารดอน เคลื่อนเข้าคันของพระมารดอนแม่เกิดสันโหละนอนบนเกหา นึกสงัดละแม่ก็หลับสนิทก็เกิดนิมิตขึ้นมาฟันต่างๆนานาไปไม่อามจะนอน บางคนฟัน เห็นนั่นเห็นนี่เห็นพระเห็นชีและเห็นชามเห็นช้อนบางคนก็ฝัน ว่าเห็นนกบางคนก็ฝันเห็นปลาเห็นดวงดาราจันทร์บางคนก็ฝันว่านอนอยู่บนวิมานพระอินทร์ได้เห็นกายพระอินทร์ละเหาะมาสู่พื้นดินมาชมเดือนชมดาว เอ เอ เออ ตัวของมารดาจึงนิมิตฝันผิดแผกแปลกไปเห็นเป็นอัศจรรย์จึงนำความฝันไปให้ปู่ย่าตายายแกช่วยทำนายทายทักพ่อนาคเอ๋ยตายายแกก็ทำนายถูกว่าจะมีลูกที่อยู่ในครรภ์นับตั้งแต่บัดนั้นตัวของมารดาก็เริ่มตั้งครรภ์ขึ้นมาอ่อนๆเจ้านาคอยู่ในอุทธรในคราวละครั้งนั้นก็เอ้ย
จ้า จ้า
แม่เริ่มอุ้มท้องหนึ่งเดือนยังไม่รู้ตัวหรอก
ยังไม่รู้ว่าตัวเองท้องใช่ไหมจ้า
สองเดือนชักเริ่มตังหงิดแล้วละ
จ้า
พอได้สามเดือนแม่เริ่มแพ้ท้อง
เริ่มมีอาการแพ้ท้องแล้วใช่ไหม
แหล่แพ้ท้องให้นาคฟังไหม
ได้ค่ะคุณแม่ฟังหนูนะคะ
แม่ฟังไหม
เดี๋ยวคุณแม่อาจจะจำไม่ได้ว่าตอนแม่ท้องคุณแม่อยากทานอะไรบ้างหนูหนูจะร้องเป็นบทเป็นกลอนให้คุณแม่กันแล้วกันนะคะ
นาคฟังไหมลูก ฟังเอามายี่สิบบาทเดี๋ยวร้องให้ฟัง
อันนี้หมอก๊อกไม่ได้พูดนะคะหมอทีพูด
หยอกหยอกหยอกแต่บ้านนี้ท่านเจ้าภาพท่านใจดีอยู่แล้วล่ะ
จ้า
เขาแตกแบงค์พันไว้เต็มกระเป๋าไปหมดโอ้ย
โอ้โหจริงไหมนะ
ถ้าพูดเรื่องเงินบ้านนี้กินไม่ไหวใช้ไม่หมดหรอกเรื่องจริง
จ้า
ยิ่งทำยิ่งได้บุญยิ่งให้ยิ่งมี
จ้า
ทานยิ่งทำยิ่งได้
อย่างนั้นเชียว
รางวัลแม่ยิ่งให้หมอก็ยิ่งได้
ใช่
ได้ใจ
อันนี้อ๋อเหรอ
ได้ใจพอดีใจแล้วเราจะร้องใหญ่เลยละ
อ๋อ จ้า
มาแล้ว
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ขอบพระคุณนะจ๊ะแม่โอ้ยให้รางวัลต้องโอ้โหขอบพระคุณนะจ๊ะสองซองเลยเชียว
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เออมาแล้วแม่มาแล้วยังเหลือพ่อ
เดี๋ยวคุณพ่อ ไม่รู้ว่าคุณพ่อตอนคุณแม่แพ้ท้องนี่ตามใจคุณแม่บ้างหรือเปล่าคะหรือว่าแพ้แทนคุณแม่ด้วย
ตามใจ ตามตามใจนี่พ่อพ่อแกพูดตรงนะแกไม่โกหกนะ
ตามใจตามใจ แม่เป็นพ่อเป็นคนตรงๆนะคะจ้า
โอ้ใช่ใช่ใช่เอาแหละ
อ่ะมาฟังผลงานแหล่แพ้ท้องกันบ้างละกันนะจ๊ะ ยามเมื่อแม่ แก แพ้ท้องก็อยากกินดินหนึ่งซอพองและส้มมะขามมะเฟืองลูกใหญ่นะมาไฟลูกงามนะลูกอินทผารัมนะมะปรางหัวปลีอยากกินสับนะปลารส และแตงโมอยากจะกินนะส้มโอ นครชัยศรีอยากกิน ทุเรียนเมืองนนท์นะบุรีอยากจะกินนะลิ้นจี่ ที่เมืองระนองอยากกินนะมะพร้าวที่เหนือข้าวพองอยากกินฝรั่งดองพร้อมลูกมะดันนะไม่อยากจะกินนะมังคุดชมพู ไม่อยากกินปู มาทำทอดมันอยากกินหมูแดง แนงผัดไก่ ทั้งแกงปลาไหลนะโชชีหมูหันอยากจะกินปลาหมึก และกุนเชียงหันอีกทั้งปลาไส้ตันก็ปลาดุกตัวโตเออ อยากกินนะขนุนที่หวานนักสนิทอยากกินนะมะขวิดที่ปากน้ำโพอยากจะกินปลาช่อนที่ตัวโตโตอีกทั้งปลาเทโพคงจะตามใจ พูดถึงของเปรี้ยวน้ำลายฟูมปากแม่แทบสำลัก น้ำลายไหลอยากกินนะส้มสุกมวนโมลูกไม้ มาเฟืองมาไฟ มาปริงนะมาปลาอยากกินส้มโอนครชัยศรีอยากกินลิ้นจีที่สวนนะยะจากลูกเงาะเมืองจันทร์นะมาดันเปดัง มังคุดฝรั่งละเมืองจันทบุรี เขาบอกว่าคุณแม่ตอนแพ้ท้องนะคะ
เป็นไง
จะว่าแกล้งก็ใช่แกล้ง
เออเหอะ
อยากกินนู่นอยากกินนี่
ยังไงยังไง
อยากกินผลไม้รากไม้อยากกินของคาวของหวาน
อยากกินอะไรไปทั่ว
อยากกินไปทั่วเลยจ้า
คนแพ้ท้อง
ไม่รู้คุณแม่อยากกินหรือยัง
กินแล้วอ่ะ
อยากกินนะองุ่นนะมันให้งุนงาน เอ้ย ว่าอยากกินนะองุ่นนะมันให้งุนงานอำเภอสามพรานนครชัยศรี ทั้งส้มบางมดที่เขาว่ารสหวานดีอย่าช้ารอเรียแม่อยากจะลองอยากกินนะข้าวหลามนครปฐมไม่อยากกินส้ม มะม่วงอกร่องที่ฉะเชิงเทราก็อยากจะเอามารองเพราะโรคแพ้ท้องมันทรมานแม่นึกเปรี้ยวปากนึกอยากจะทานแบง จะกินแบง จะกินแบง อันนี้ร้องไปตามบทตามกลเลยนะคะคุณแม่คะ
แม่เตรียมไว้เยอะ
คุณแม่บอกเตรียมซองมาเป็นปึกแบบนี้เลย
เป็นธรรมเนียมเขาเป็นธรรมเนียม
จ้า ขอบพระคุณมากเลยนะคะ เขาบอกว่าตอนท้องเนี่ยไม่ใช่คุณแม่แพ้คนเดียว
ใครแพ้
คุณพ่อก็แพ้ได้
พ่อก็แพ้ได้
ลองเป็นคุณพ่อให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยจ้า
อาช่วยหนูแพ้หน่อยเร็ว
ฝ่ายข้างพ่อทรงวุฒิแกมาเลียวแล ฟังแธีรเดชแพ้ทองไม่อยากจะกินของเปรี้ยวก็อยากจะเคี้ยวของดองและไม่อยากกินของชื่นอกชื่นใจอยากกินมะขามกับน้ำปลาหวานอยากกินมะดันที่ดองในไหนะอยากจะกินดินเผาขมะโอกีใต้นะอยากจะกินเนื้อควายผัดเผ็ดใบกะเพรา
เห็นไหมคุณแม่กำลังท้องกัดเข็มกัดมาด้วย
หน้าตาคุ้นๆนะเนี่ยเหมือนเคยเจอกันเมื่อปีไหน
อันนี้เป็นนางเอกของเรื่องวันนี้นะจ๊ะ
แม่แพ้ท้องมันทรมานผมร้องรำพันให้ท่านได้ยินนะสตรีมีครรภ์ที่แต่งงานแล้วละเห็นที่ก็จะไม่แคล้วไอ้เรื่องการแพ้ท้องคนที่แพ้ท้องน้องก็เอ่ยเขาบอกไว้อย่างนี้
ว่ายังไงจ๊ะ
ไอ้คนแพ้ท้องเขากินเพราะอยากคนที่แพ้ปากไม่รู้ไม่ที่ไอ้คนที่แพ้ใจและกินได้กินดีไอ้ของที่มีไม่อยากจะทิมลิ้มลอง
โอ้ อยากจะชิมทุกอย่างเลย ใช่ไหม
เจ้านาคทัศนัยนบพระคุณละพ่อคุณใจดีมาให้รางวัลหมอที่น่าใส่ซองใหญ่ๆ
ใส่ทองใหญ่เป็นไงจ๊ะ
ใส่ซองผมมองมองแล
มองแล้วเป็นไง
หายเคลือบแข็งข้างในสีแดงเห็นแล้วชื่นใจ
ชื่นใจเลย
ดีนะมาสมัยก่อนเคยบวชเนรหน้าไฟ
จ้า
เอ๊ะ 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 แม่แพ้ทองละไปพ้นสามเดือน ได้สามเดือนแล้วนาคนะ เดือนที่สี่เป็นยังไงฟังต่อนะลูกนะ ได้สี่เดือนละดูเหมือนนวนานละไม่คอยนับวันละไม่เคยนะจะเว้นเอาเกิดมาเป็นวันละเหมือนดังวิเวนลำบากยากเย็นละทุกทั่วโมงยามเดือนที่ห้าผ่านมากันไม่ใหม่ท้องแม่เริ่มใหญ่ให้ใครก็ถามก็ว่าจะคลอดกันเมื่อไรถามไทยเนื้อความที่รู้จักนามก็จึงได้ถามทักทายพอคล้อยเคลื่อนนอกเข้าเดือนนาที่หกเอาเด็กทารกปรบมือคนให้รางวัลนางรำหน่อยจ้า ปรบมือคุณพ่อที่มอบรางวัลให้คุณให้นางรำนักแสดง เอาเดือนนาทีห้าผ่านมากันใหม่ๆท้องแม่เริ่มใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ใครเห็นก็ถามและจะคลอดเมื่อไรถามไทยเนื้อความที่รู้จักนามก็จึงได้ถามทักทายพอคล้อยเคลื่และพอเดือนนะที่หกเอาเด็กทารกก็เริ่มเคลื่อนไหวนะทั้งดิ้นทั้งดัน
โอ้
ดันดันดัน ดันดันดันทุกวันไม่ไหวแม่ไม่สบายท้องไส้นะบมลำบากไม่บนละแม่ทนละลำบากเอาตกทุกได้ยากลำบากสะสมนะฟังกันไว้หน่อยอย่าปล่อยให้ลอยลองลมจงฟังคำคมผมจะพันละนาเจ็ดเดือนนะมาผ่านอาการพี่คนนะเด็กเล็กดิ้นรนกันแต่จนเดือมละอาถึงกับเป็นลมแม่ก็ล้มมาทลานะวิ่งไม่มา คนจะเต้นหมาไม่มาวุ่นเชียว มันอยากลำแล้วนะ
ตกใจเลยเมื่อกี้นางรำตกใจเลย
หมา
อยากรำด้วย
เออ
รีบวิ่งผ่านเลย
ได้กี่ ได้กี่เดือนแล้วลูก อาจารย์ลืมเนื้อไปแล้ว
เจ็ดเดือนแล้วค่ะเจ็ดเดือน
เจ็ดหกเดือน
เจ็ดเดือนแล้วนี่คนท้องบอกเจ็ดเดือนแล้วพ่อนาคเจ็ดแล้ว
เหรอ
หมอจำได้
นี่
จ้า
เราไปทำขวัญมาร้อยบ้านตำบลเพิ่งเจอนาคนี้แหละตั้งใจฟังแหละ
ใช่ไหม
สุดยอดเลยนาคขอบคุณมากเมื่อกี้อาจารย์ลืมเนื้อจริงๆลูก หกเดือนแล้วนะลูกเนาะ
อ่ะหกเดือนก็ได้จ้ะ
หกเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนเนาะ
เจ็ดเดือน
ตบมือให้แม่แกหน่อยแกฟังแหล่ลูก
เต้นดีๆนะแม่มึงจะลูกไหล โอ้โห
เจ็ดเดือนนะมาผ่านนะอาการวิกลละเด็กเล็กดิ้นรนกันเสร็จจนเดือมนะละนะถึงกับเป็นลมละแม่ก็ล้มละทลานนะวิ่งเวียนบืดหน้าใช้ยาเป็นประจำต้องรักษาท้องและแม่คอยป้องกันประกลัวบุตรนะในครรภ์ แม่จะทำจะเดินก็ดูแลอยู่เป็นกันประจำและไม่ให้ถลับนะกลัวหกล้มลงได้แปดเดือนแม่ปวดเดินใจตนและผู้หญิงทุกคนแล้วก็ดูไม่ค่อยมั่นคงลังเล กันใจวันพะวงกลัวจังปลิดปลงไม่กลัวชีวิตวายปลานแม่ทุกไปทั่วทุกกลัวจะไม่รอดทุกกลัวงามปลอดจะคลอดกุมารทุกของกษัตริย์เจ้าวัดสมพันธ์ทุกหญิงมีคันละไว้วันไม่ไหวถ้าคลอดง่ายๆแม่สกลพัดแกก็ไม่ลำบากละถ้าคลอดลูกยากนี่ลำบากกันทุกครั้งละอกของมารดาแต่มาจะพังจะคลอดลูกแต่ละครั้งคนนี้ต้องนั่งโศกาพอได้เก้าเดือนแม่ปวดเตือนละกันบ่อยๆนะเจ็บแถวท้องน้อยนะปวดทวนปวดที่ปวดไปทั่วร่างกาย แม่ปวดได้ปวดดี แม่ปวดนาพี แทบวางวายเง สมมติตอนนี้ แม่